สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้ค่ะก็เป็นดาราขวัญใจนะคะ รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กเลยไม่ว่าจะเป็น ใดๆก็ตามนะคะ ในแฟนเพจหวานชูก้านี่เราจะเห็นได้ว่ามีแฟนคลับของคุณหลิวอี้เฟยนะคะ อยู่เยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้หวานก็เลยมีเรื่องราวนะคะของคุณหลิวอี้เฟยมาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งสำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับนะคะ แบบตัวจริงของคุณหลิวอี้เฟยอยู่แล้วก็คงจะรู้ว่าเธอเป็นนักแสดงจีนที่มีสัญชาติอเมริกันนะคะ แล้วในประเทศจีนเนี่ยก็ให้ถือได้แค่หนึ่งสัญชาติเท่านั้น และณจนถึงวันนี้นะคะ ขณะนี้ก็คุณหลิวอี้เฟยก็ยังถือสัญชาติอเมริกันอยู่นะคะ แต่ว่าเธอก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ของเธออยู่ในประเทศจีนนั่นแหละค่ะ แล้วนะคะที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือคุณหลิวอี้เฟยเนี่ยได้รับการยกย่องนะคะจากหน่วยงานของรัฐบาลจีนอย่างเนี้ยกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะ ว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของจีนค่ะ เป็นลูกสาวที่แท้จริงของประเทศจีนเลยนะคะ ซึ่งเรื่องราวกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ใช่ว่าเธอจะสวยน่ารักอย่างเดียวแล้วก็ได้รับการยกย่องนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเธอมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ วันนี้หวานก็เลยนำเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับว่าทำไมนะคุณหลิวอี้เฟยถึงมาอยู่ในจุดที่เป็นที่รักของประชาชนชาวจีนได้มากขนาดนี้ แล้วก็แม้กระทั่งหน่วยงานของทางราชการจีนก็ให้แบบว่าให้ความรักกับเธอนะคะ ยกย่องเธอด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ รูปแรกเลยเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นท่านที่กล่าวสรรเสริญนะคะ คุณหลิวอี้เฟย ซึ่งเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะ ซึ่งนะคะเรื่องราวก็คือเรื่องของภาพยนตร์นะคะ ที่คุณหลิวอี้เฟยได้มีโอกาสไปแสดง แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ได้เผยแพร่ออกไปทั่วฝั่งตะวันตกเลยนั่นก็คือมู่หลานถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่นำชื่อเสียงมาให้กับประเทศจีนไปด้วย เพราะว่าคุณหลิวอี้เฟยเวลาไปที่ไหนนะคะ เธอก็จะแนะนำตัวว่าเธอนั้นเป็นชาวจีนค่ะ แล้วก็เป็นนักแสดงหญิงนะคะ ชาวจีน เธอก็พูดอยู่ว่าเธอเป็นคนจีนนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าค่ะ เธอนะคะก็ไปไหนไปไหนเนี่ย เธอก็เหมือนเป็นโลโก้ของประเทศจีนนั่นเอง แล้วเธอก็เวลาไปไหนเธอก็จะพูดแต่สิ่งดีๆที่เกี่ยวกับประเทศของเธอ แล้วก็รวมทั้งการยกย่องตำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เอง หรือว่าตำรวจที่อยู่ที่เกาะฮ่องกงนะคะ ซึ่งฮ่องกงนั้นจีนก็ถือว่าเป็นของเขานะคะ เป็นจีนเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะพอพูดถึงคุณหลิวอี้เฟยแล้วก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องสัญชาติของเธอเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ในวงการบันเทิงจีนเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ชาวเน็ตจีนเองแล้วก็ประชาชนจีนเองเขาก็รู้เรื่องค่ะแล้วถามว่าทำไมถึงไม่มีข่าวที่เกี่ยวกับเป็นการแบบมาทำร้ายเธอหรือว่ามีชาวเน็ตอะไรที่มาวิพากษ์วิจารณ์เธอนะคะเพราะว่าคนที่รักเธอนั้นมีมากจนกระทั่งสามารถสยบนะคะไอ้กลุ่มคนที่ไม่ชอบเธอนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครกล้าที่จะแหลมมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้นะคะภาพยนตร์เรื่องมู่หลานนะคะก็คือ ได้ on air ในปี 2020 นะคะก็นำแสดงโดยคุณหลิวอี้เฟยแล้วก็คุณดอนนี่เหยียนนะคะรวมทั้งคุณกงลี่ด้วยซึ่งหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่ามีกำไรหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยนะคะก็ติดอันดับอยู่ใน box office ในขณะนั้นเลยค่ะแล้วคุณหลิวอี้เฟยนะคะก็เปลี่ยนภาพลักษณ์ในเรื่องนั้นน่ะจากที่ว่าเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆนะคะเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยก็มาในบทของเป็นนักรบหญิงนะคะมู่หลานในชุดผู้ชายค่ะซึ่งนะคะในเรื่องนั้นเนี่ยก็คุณหลิวอี้เฟยก็ได้แสดงนะคะวัฒนธรรมดั้งเดิมของประเทศจีนเป็นการแบบแสดงให้ชาวโลกได้เห็นอย่างสมบูรณ์แบบถึงความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ความกล้าหาญถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ปลอมเป็นชายแล้วก็ไปรบนะคะนอกจากนี้แล้วจากเรื่องมู่หลานนะคะก็ทำให้คุณหลิวอี้เฟยได้รับรางวัลมากมายรวมทั้งเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนะคะกระทรวงการต่างประเทศของจีนแล้วนะคะแม้กระทั่งสถานีโทรทัศน์ของประเทศจีนอย่าง CCTV อย่างเงี้ยก็มักจะพูดถึงคุณหลิวอี้เฟยนะคะในรายการข่าวหรืออะไรไปในแง่ที่ดีตลอดเวลาเลยนะคะเขาก็เลยมีการพูดกันว่านอกจากว่าภาพลักษณ์ที่ดีจากเรื่องมู่หลานแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องราวของ บรรพบุรุษนะคะครอบครัวของคุณหลิวอี้เฟยนี่แหละก็คือคุณปู่คุณย่านะคะคุณตาคุณยายคือทั้งสองตระกูลที่คุณพ่อคุณแม่มาแต่งงานกันเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการปฏิวัติด้วยนะคะแล้วก็คุณพ่อของคุณหลิวอี้เฟยนะคะคุณอันเฉาคังเนี่ยก็เป็นศาสตราจารย์ภาษาฝรั่งเศสนะคะที่มหาวิทยาลัยอู่ฮั่นแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นเหมือนกับว่าทำงานอยู่เกี่ยวข้องกับกงสุลของกระทรวงการต่างประเทศในฝรั่งเศสแล้วก็แม่ของคุณหลิวอี้เฟยนะคะก็เป็นศิลปินเดี่ยว ในคณะเพลงด้วยค่ะเหมือนกับว่าอยู่ที่อู่ฮั่นเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ค่ะก็กล่าวได้ว่าคุณหลิวอี้เฟยนี้ก็ยังเป็นแบบลูกสาวในครอบครัวที่ได้รับอิทธิพลนะคะความเก่งความฉลาดความมีเสน่ห์ความสามารถมาจากคุณพ่อคุณแม่ของเขาเพราะฉะนั้นคุณหลิวอี้เฟยก็จะเก่งมากในเรื่องของการเต้นรำบัลเล่อะไรต่างๆพวกนี้เธอได้หมดเลยนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ก็ใส่ใจมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ก็ด้วยความที่นะคะความเป็นเด็กตอนที่9ขวบเนี่ยก็เลย ครอบครัวนะคะเกิดความแตกแยกก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะเลือกที่จะหย่าร้างจากกันนั่นเองนะคะเพราะว่าความไม่ลงรอยกันทางอารมณ์ค่ะก็หลังจากนั้นนะคะก็ทำให้คุณหลิวอี้เฟยซึ่งเป็นเด็กนะตอนนั้นก็ติดตามคุณแม่นะคะไปอยู่ที่ สหรัฐอเมริกาแล้วในช่วงเวลานั้นนะคะก็เป็นคือเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีความลำบากนะคะคุณแม่ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่โน่นแล้วก็แต่ว่าในที่สุดนะคะหลังจากที่ผ่านพ้นความลำบากในช่วงแรกๆนะคะปีแรกที่ไปอยู่เนี่ยก็สามารถตั้งหลักได้ในต่างประเทศในปีถัดมาเลยนะคะในตอนที่เดินทางไปจากประเทศจีนนั้นนะคะตอนอายุ9ขวบตอนนั้นก็ยังเป็นสัญชาติจีนอยู่แต่ว่าพอไปถึงที่โน่นแล้วนะคะผ่านพ้นไปเนี่ยก็ใช้เวลาในการคุณแม่นะคะเป็นผู้ที่ขอสัญชาติอเมริกันให้เพราะว่าก็เข้าใจค่ะเพราะว่าจะได้มีโอกาสนะคะทางด้านการศึกษาที่ดีนะคะก็เข้าใจอยู่เพราะว่าไปอยู่ที่โน่นนะคะก็เปลี่ยนสัญชาติไปก็จะอยู่ได้สบายๆมากกว่าที่จะเป็นคนต่างสัญชาตินะคะถือพาสปอร์ตดีกว่าถือวีซ่าค่ะเพื่อนๆเอาจริงๆ <laughs> อันนี้หวาน confirm นะคะหลังจากนั้นนะคะด้วยความที่เธอก็สละสัญชาติจีนไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนนี้เธอก็เลยมีแค่สัญชาติอเมริกันเท่านั้นแหละค่ะแต่ในหัวใจของคุณหลิวอี้เฟยนะคะคือเธอก็เชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าเธอนั้นก็เป็นสาวจีนค่ะซึ่งก็เป็นความจริงที่มันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะว่าในร่างกายของเธอนั้นเลือดทั้งของคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นชาวจีนพอเธอเข้ามาสู่วงการบันเทิงแล้วนะคะเธอก็ไม่ลืมความตั้งใจเดิมของเธอค่ะเธอกลับมาประเทศจีนนะคะแล้วก็ยังได้บอกนะคะเปิดเผยแก่สาธารณชนจีนเลยว่าคือต่อหน้าสื่อเลยนะคะคือเธอรู้ไงว่าทุกคนรู้ว่าเธอมีสัญชาติอเมริกันนะคะแต่เธอก็ให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อไปว่าเนี่ยฉันหวังว่าการตีความของฉันสามารถที่จะเวลาไปไหนในโลกนี้ก็สามารถที่จะนำเสนอวัฒนธรรมจีนแล้วก็มุมมองของจิตวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ของสาวจีนเนี่ยให้กับเพื่อนต่างชาติในทุกๆชาติที่มีโอกาสได้เจอนะคะเธอก็แบบพูดในแง่ที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วเธอก็ประสบความสำเร็จในเรียกได้ว่าในระดับฮอลลีวูดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเธอมีเพื่อนในหลากหลายวงการแล้วก็วงการแฟชั่นด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องดีๆนะคะแล้วเวลาชุดที่เธอใส่ไปก็จะมีความกลิ่นอายของความเป็นเอเชียอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนแต่ว่า เพื่อนๆสังเกตนะคะก็จะมีลายผ้าหรืออะไรแบบนี้ก็จะบอกถึงความเป็นเอเชียด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะในการทำงานแล้วเธอก็ได้รับคำชื่นชมนะคะจาก director ทีมงานอะไรต่างๆเพราะว่าอย่างฉากบู๊ถ้ามีในเรื่องนะคะเธอก็จะไม่ใช้ stand-in เลยนะคะเธอจะเล่นเองทุกบทเลยค่ะสำหรับคุณหลิวอี้เฟย ซึ่งณเรื่องนี้นะคะก็ได้รับการ confirm มาตั้งแต่นู่นเลยค่ะทีมผลิตนะคะ director ผู้กำกับของเรื่องแรกๆนะคะอย่างเรื่อง มังกรหยก2นะคะที่เล่นเป็นเซียวเหล่งนึ่งนั่นก็ได้รับคำชมมาว่าในฉากที่ต้องแบบตกลงไปในน้ำหรือฉากที่ต้องแบบห้อยโหนตีลังกาฉากต่อสู้อะไรอย่างนี้นะคะด้วยความที่ตอนนั้นเธอก็ยังเด็กแต่เธอก็เล่นเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ ในสมัยโน้นเลยนะคะหลายปีมาแล้วนะคะเธอไม่ใช้ stand-in เลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะในฐานะที่เธอก็รู้ว่าเธอเป็นบุคคลสาธารณะนะคะคุณหลิวอี้เฟยก็ยังมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือแล้วก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการกุศลเสมอเลยนะคะก็บริจาคเงินมาเรื่อยๆนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ออกนามเพียงแต่ว่าพอรายชื่อมันไปปรากฏแล้วทางหน่วยงานเขาเป็นผู้ที่ประกาศรายชื่อออกมาสำหรับผู้ที่บริจาคก็จะมีคนเห็นชื่อของคุณหลิวอี้เฟยนะคะก็เธอก็เริ่มบริจาคมาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะก็ก้อนที่เป็นข่าวมากที่สุดก็ปี 2008 นะคะถึงล้านหยวนกันเลยทีเดียวเหตุการณ์นั้นก็เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เหวินฉวนนะคะโอ้โหก็เป็นเรื่องราวที่ได้รับการเปิดเผยแต่จริงๆแล้วเวลาที่เธอบริจาคนะคะคุณหลิวอี้เฟยก็ไม่เคยที่จะแบบว่าให้มันเป็นข่าวอะไรแบบนี้นะคะมีแต่คนแบบรู้กันเองจากหน่วยงานของรัฐนั่นแหละเป็นผู้ที่ประกาศออกมานะคะแล้วก็ด้วยความที่เธอมีแนวคิดนะคะแบบไปเติบโตอยู่ที่อเมริกาอยู่ช่วงหนึ่งก็ทำให้เธอมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นพวกเราจะเห็นว่าไม่ว่าใครจะมาแบบบางครั้งอะพูดถึงรูปร่างของเธอว่าไม่สมส่วนหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ถามว่าเธอสนใจไหมเธอก็คงไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้ละค่ะเพราะว่าเธอสวยอยู่แล้วอะเพื่อนๆพวกเราก็ยังมองเธอว่าเธอมีความน่ารักแล้วก็ความที่เธอไม่จำเป็นจะต้องผอมจนแบบเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเหมือนกับดาราผู้หญิงที่กังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นเสน่ห์นะคะคุณหลิวอี้เฟยเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเลยเพราะว่าบุคลิกของเธอแล้วก็ความมั่นใจนะคะมันแบบ charming ออกมาทำให้พวกเราเห็นรังสีนะตรงนั้นนะคะและนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะของคุณหลิวอี้เฟยที่หวานอยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าเธอไม่ได้มีเฉพาะความสวยเท่านั้นนะคะเธอมีเรื่องราวของความเป็นเนื้อแท้ของความเป็นจีนที่ได้รับการสนับสนุนด้วยแล้วก็ได้รับการยกย่องจากทางหน่วยงานของรัฐด้วยซึ่งจริงๆแล้วนะคะก็มีดาราเพียงไม่กี่คนนะคะที่ทางรัฐบาลจีนได้ออกแบบว่าออกชื่อมาแล้วก็พูดถึงในแง่ดีขนาดนี้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะก็คือคุณหลิวอี้เฟยนี่เองนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะท่านใดชอบคุณหลิวอี้เฟยอยู่บ้างแล้วก็ท่านใดที่เป็นแฟนคลับของคุณหลิวอี้เฟยนะคะก็คงจะปลาบปลื้มกับแบบว่าสิ่งที่เธอได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำมาแล้วก็ยืนอยู่ณจุดนี้นะคะเธอเป็นที่รักของคนจีนนะคะสำหรับคุณหลิวอี้เฟยค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้มีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ